สบายดีตอนแรงทุกคนมืัอนี้เอามาอยู่ถนนท่าเดือเนาะเขตลักซี่ทุกคนเขตเมืองศรีสัตนาเนาะซึ่งห้อมุ่งหน้าลงไปทางาเขตวัดสวนมอนบรรยากาศงามเลยฝันกัะชี่ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศใรรมชาติในเบอร์ไกโซนไปอันนี้ยังอยู่เขตบ้านใดเนาะบึงปลายก่อนา ป้เหมือนขีดทางหน้านี่ก่อนม,มุ่งหน้าลงไปทางคนงนั้นจีนไอ้โม่เลยหน้าห่าลงไปโอ้ตึกสูงๆไม่แน่งหรอกเป็นไฟพวกนี้ นกต้นไม้มีห้อมเข้าไปเนาะ uh oh. มีห้านอาหารนะเข้าไปโอ้ uh oh. นี่เป็นตู้แบบนี้ข้าง่ไหมห้านฝือยิ่งเกินอ๋อ uh อ๋ oh. Oh, นี่ข้านี่โบราณเป็นเรียบแทมโฟกเรียบลงไปบนทางแทมโฟก มื่อกี้โอ้มาทางนั้นตันเฮาลงถ่ายคลิปหนึ่งแล้วเข้าไปทางนี้สดโอ้อันนี้คิดถิดสายจดุจดๆๆๆราอว้ามีเงินงามยู่ดิเื้อลักสีโอ้ดิโอ้จุดนี้แล้วหลายแล้ว สอดหัวทางนั้นสอดเอาเข็ดบัสดส่วนมนโอ้จุดนี้มันโกลให้แบบนี้เนาะมีชุดอยู่เบื้องนั้นขึ้นนี่เอาลงไปทางหน้าจะมีห้องสอดออกไปทางน,านั่นบอสหน้าบ่ตันที่ลงไปทางวัสดส่วนมนลงไปทางนั้น โอ้มืดแล้วขอเจ้ามาโอ้ตึกตัวนี้เป็นองแหมบดคนมื่อหน้ามาตัสไายตอนสวยเนาะมันจะได้ฟิวอีกฟิวนึงุกคนนี่มันมืดละวันนี้ แที่ตะพว่วงแหมคนจีนแล้วว่าแฮมคนลาวลองบังโอ้ทางั้นเสียงรถกูไปตงแหมได้ทุกคนอบอย่างนั้นวะไปต่อบทตัดเนี่ยข้าจเจ้าอบอย่างนั้นแล้วดนีโอ้โนี่เป็นตองแหมที่สูงดีเนาะ ข้างหน้าก็น่าจะสอดตดีกันทุกคนโอ้ของแถมเนาะเปิดบริษัทเปิดบริการแล้วเด้ยโอ้คักเล้ยมาพักอยู่โอ้จุดรวมของข้ารจ้การิดเป็ดแล้วก็ดังไฟพิงปลาพร้อมเลยเนาะโอ้เสียงรถนะ นี่มีนั่นน่ะตึกกำลังสร้างนี่โอ,โอ้ทางดีแล้วก็เห็ดอันนี้คักเห็นะทุกคนโอ้มาเอาบุรีมาโดานเติบแล้วเข้ามากับเห็ดโอ้นี่ตึกนี่เพันเห็ดโดนแล้วแต่ว่าหากกำลังจะปรับปรุงให้มันสำเร็จเนาะโครงสร้างเห็ดโดนละว้าคงแฮมบัวตัวนี้ทุกคนไฟหุ่งอย่างนี้โอ้เอาบุรีมาไทายเข็ดนี่โดน,น มาพัฒนาขึ้นหลายแล้วดิโหแฮมได้กุด luôn là lại nhà view luôn ăn phẳng thay khai Để cho một lộ mà lên tầng một năng picnic xôm view ừ, hàng kho được không? กี่บาทกี่ฝุ่นโอ้เปิดตำไซแล้วเนาะเปิดองแฮมองแฮมบันวันบลลิเวียลิเวียลาอิสตินโอ้ของคนุมเมนของคนจีนเนาะบรรยากาศดีกว่านาะ เอ้าได้โศกด้านด้วยมาพักมาเซาอ,อยู่นี่ได้ทุกคนเกียนี่บรรยากาศดีอยู่ <c oughs> โอ้เมื่อหน้ามาตอนสวยทุกคนมาตอนมันยังบ่มืดแบบนี้ <c oughs> น่าจะได้บรรยากาศด,ดีกว่านี้เนาะ นี่ออกไปซอดใส่ถนนนะพวกนี้ซอยซอดใส่ถนนท่าเดือโอ้เดียวกําลังก่อนทุกคนงามวาจุดจุดจุด,จดนี่ทางหลังว่าจอดเลยทุกคนเลยไปทางหน้าบัตันเต้ <laughs> นี่ก็เป็นห้องซอดคือกันหาเห็ดทอดทั้งน้าน,นี่บอเดี๋ยวโอทั้ทงน,นันปวดข,ขาวๆหาเห็ดน่ะฮอนนี่เนาะนี่เป็นอย่งังยัง นี่พาย,ยายามปูอยู่ดิคมบรีออกหันเลยเขาก็ได้ออกหอมนันเลยโอ้โหหาก้อนี้ทุกคนเนาะนี่สุดนี่แหละน,นั้นยังกำลังจะเติบโตไปออกไปทางนี้แล้วเขาก็ได โอย้อยโอ้ยี้สาออไปงนี้เนาะ,อะโอ้สอบสายนี่ตั้งแต่ช่วงน้นนำท่วมหมดเลยนี่ เดี๋ยวดังไฟฟิกนี่คักเนาะหนาวเลยคักเลยแบบนี้เยอะๆไปได้ยังโอ้มารอบแบบมืดมันี้ก็เป็นอีกฟิวหนึ่งทุกคนเลยเดี๋ยวมะนามาถ่ายตอนยังบปันอันนั้นบระันมืดแบบนี้นะ เป็นห้องเข้าปล่ไดเนี่สอดออก้าเนี่ยน,นี่กำลังเนาะกำลังแปลงอยู่นี่เขานี่มันวัดตัวทางหน้านี่โอ้เป็นทางคนนี่เป็นวัดเนาะ นี่แค่ต่างประเทศเลยเเรีย่าคนลาเขาเข้ามานี่ตัวนี้เป็นวัดเนาะอันนี้บวนี่เนี่ยปงอปงเอ็นโอคนีาไปต่อดลยก่ เหดบ้านสวนมอญแล้วก็เห็นบ้านอย่างเดียวเขาบึงปลายกันยังไม่เห็นนั่นปลายบ้านเนาะพอมีไปเฮือนก็เจอที่นะโอ้เข้ามาแบบนี้มุนามาเล้วปวดเท้น มาเน,น,านี่นยบุตรน่ะนะเนี่ยบุตรน่ะา่แบบนี้ปวตันที่เบาะทางหน้านี่จุ๊บโอ้โหนี่ก็เป็นห้อมไปอ๋อข้าเงนั้นข้าเจ้าป่าที่ห้อมโอ้โหไปทางหน้าพี่ก่อนหรอกโอ้จะทางนั้นข้เจ้าดินมาใส่หากระใส่ เงอนก็นจะเข้ามานี่นี่ก็เป็นห้อมออกไปทางดีทางนั้นดีแล้วก็ค่าุถคนนี้เป็นบนท่องเที่ยวเลยนี่นี่ทางไงเอาไปซอดใส่คุณทางตัวนั้นเป็นทางไปตรงแล้วตัวนั้น ปลายบ้านนะทุกคนบัวเันบ้าน <c oughs> แต่ว่าไปคิดบ้านส่มนมนนะั่นแหละจุดเนี่จุดสุ่มนะตมันมีหลายบ้านติดติดเดียวครัวหลังบ้านโอ้ยเป็นห้านอาหารนี่ <c oughs> มื่อหน้ามาต้นสวยทุกคนนะี่ตอนมันยังมุขับตัวนี้เป็นวัดตัวนี้ องการประคองบ้านจอมแจ้งมังสีสัตนาเนาะบ้านจอมแจ้งทุกคนเห็นนี่จอมแจ้งแลวจึงสวนหมอนวะ่ะโอ้หันหลังนี้งามไปพุนซอดใส่ถนนนันท่าเดียววัดจอมแจ้งอันนี้โอ้เด็กน้อยจะเลาะเล่นเนาะ <laughs> วันจมเจงเมือสีสตนา์เยอะเจยอะ <c oughs> นี่สอดไป่คนออกไปเอาไปทางนี้ก่อน <c oughs> ว่านยนบาดเงินนุ๊ก <c oughs> โอ้มนันอาจจะมาแบบ ตะเวนบ้นยังยังหุ้มนะจะเป็นจังไดจ,จะน่าจะโอเคกว่านี้อันนี้เก็บภาพบรรยากาศยามกลางคืนแบบนี้ให้ทุกท่านได้เพิ่มเนี่ยนนั้นไปเป็นทางไปตรงหมดแล้วสอดไปนี่สอดใส่ทางไงไปตรงแล้วแต่ตัวนี้ยังบม่เป็นไปตรงโอ้เงินน้ำไหลทุกคนเห็นบหมเอาเข้ามา จันี้เพื่อเกิน่าจะเห็ดนั่นแหละเห็ดเป็นทางไปตรงนี่นีน่เป็นทางล่องแบบนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวเบื้องนั่นนาะตัวเบื้องเข้มของมันกันเจอนฮะมันจะเสมอเดียวเขตบ้านเห็านโคกนมแล้วน,นี่ผ่านสองบ้านแล้วเด้คุณ ็ไปสอดออกทางถนน,นโอ้เข้ามามีเงินงามไหลยยได้วยทุกคนเนาะกกบรรกาศบานๆทุกคนพาทุกท่านลาอบเบื้องเขตเมืองศรีสัตนาไปทางใดดีทุกคนไปซื้อโอออทางนี้ซะทุกคนเนาะไปซื้อจะเป็นนัง่งออกทางนี้ซะ นี่เป็นทางดีแล้วี่จะเส้นแถวมาแล้วเป็นทางอันดินแดงโอ้ตุอมาเงินงามหลได้ทุกคนแถวเข้ามานี่ เหมือนเงือน,นี่โอ้โหเหอือเนาน้บนครบ บ้านโคกโคกนิวบ้านนมนิ่งวุ่นโคบเงินก็จะกำลังฟังเพลงโอ้ยบ้านโคกนินนะทุกคนเออโยบ้านโคกนิน เมืองศรีสัตนะนครลงเิืงจันทร์อันนี้บุญมีคนอยู่ที่ทางหน้าสอดใส่ถนนท่าเดือด่ะน,นี่เป็นห้องขอ,องน้ำมัน1ดนาที น,นี่เป็นยังเป็นเฮือนก็จะเป็นเฮือนเนามเห็นไปบางหลังก็มีนคนอยู่มีคนอยู่บางหลังก็มีคนอยู่นาะ ใส่ถนน5เรือเบื้องรถมามาแต่พุ่นเลยมาแตียนทางลักสี่กนลงมาแล้วมาได้ขึ้นลักสี่เมืองล้วลงไปข้างหน้าให้ทอดวงเวียนจีฬามอสและทางหน้าเอานี่เจ้าขายควทางเที่ยนี้เป็นขื้นไปบ่วงพุ่นรถเลยตกโกนเนี้ยเนี้ยเนี้ย เล่นไว้บมได้ได้ผมได้มาเป็นบวกขึ้นขึ้นแบบนี้บวกเล่ะจักเงียบเงียบเกียตเมืองสรีสัตนางามแรงทุกคน เลือกเพียนมาเนาะทางหน้าเป็นค่้ายทารจีนไฮโมเนาะทม่กี้เขาออกมาแล้มันสดนี่ันเอาออมาตัวนั้น <c oughs> ไปดู นี่เป็นไปรษณีย์จีนไหโมพินยูทูปเขาออกมาอยู่นี่เลยทุกคนได้มาเอาจุดนี้แหละพินยูทูปไปรษณีย์จีนไหโมนี่บ้านใส่สถานตัวไป ลงไปต่อบปทุกคนเดี่ยวกราบดีบ่ลงบปนี่สอดใส่ทางคนเลยเขตดมุ่งหาใส่ฟองคนเลยเขตวัดหนองคำเสนไปทางนั้นคนเลยบุด้ไปถ่ายด้วยเดือดวัดหนองคำเสนเขตดทางหน้านี่มีฮัเนเล่าฮันเบี้ยลหลอยู่เบ่มาเบิ่งก่อนฮันจินดื่มอ้มีอยู่เนาะ ฮารปิงเป็นสวัปิงเ็รปากซีสองอ่ง้านเดียวเนาะลงไปงไสิเมืองหาดไทรฟ้องเขาห็นเหอนไมเล,ลื่อนๆไปตอนนั้น เดี๋ยวมื่อหน้าสิเอารถจักไปถ่ายเมื่อหน้าได้เบิ่งเนาะแต่ว่ารถทีเพานี่มันไปบ่ฮอดแล้วหอดยุ่งแต่ว่ามันคำ่ำเขตนี้เป็นเขตบ้านไซทนนันเลี้ยวกลับกันทุกคนเนาะมื่อหน้าจึงลงไปโน่ลงไปทั้งเขตบ้านหน,อ,อ,น,อ,หนองคำแสนเขตมันวัดหนองคำแสนโล่ไปแถวนั้นไปถ่ายทัทง้งเขตเมืองมนอานหาดไซฟอง บันไซส์สถานอ้มอมสายของเป็นท่านเบียรเป็นยักแมนเนาะอ๋อลายเรีย,รรยกกลับมาที่บน,น,นงลงเลยนมนน่าจะลงปทไทยะท่านไม่เนมนน่าจะมี่าปีนเนาย นี่เลยทุกคนเมืนอี้เก็บภาพบรรยากาศเขตเมืองสรีสัตนาให้ทุกท่านได้ดูนะเมือนะอหน้าลงไปทั้งเขตเมืาาองหาดไทรฟอก เดี๋ยวก็ขึ้นกับนักขั้วโลมกันจันนี่คือกันเนาะบนสามเนี่ยทั้งหน้าทา่านะเขาเลี้ยวเลี้ยวขวกากำลงไปทางถนนท่าเดือลงไปทางนัน้นคนเลยเนาะลงไปทอดใจเขตวัดเชียนควนลงไปทางนั้นคนเลยเขตยนขวามิตรภาพเราไทย dần tránh nồng thai về cái đoạn เที่ยวกับเราทุกคนซาวี่นาทีเนาะคลิปนี้โอ้แบรรยากาศพวงนี้จะเป็นค่ายทหารตัวนึงค่ายทหารกินไนม,มูวงเวียนจีนไนม,มูนี่เป็นค่ายทหารไปค้ะซอดจะได้รับเพื่อนควรด้ยวนไปวน วันี้เราต่อเนาะรับขาเครื่องยนต์เครื่องยนีอ้ฝนีบ่งนวงบ,บ้านใส่นั่นคือเบ้องนั่นคนคนละบ้านนทุกคนเขาเห็นายเมื่อกี้แต่ยังบ่เจนเท่เดียวบ่งมันชัดเจนก บ้านจอมเพชรใต้ทุกคนนี่เบื้องนี้เนาะนี่นี่เข้าวัดบ้านจอมเพชรจินัยโมเนาะบ้านจอมเพชรจินัยโมคนละบ้านในเบื้องนั้นกับเบื้องนี้ทุกคนเขาคิดว่าเป็นบ้านเดียวเนาะคนละบ้านผ่าทางวุ้นั้นกับผ่าทางเบื้องนี้เอาเก็บไปอีกนิดหนึ่งกันทุกคนเนาะบรรยากาศสดๆไปอีกนิดนึงแล้วก็ชิมๆละเบื้องข้างหน้านี่มันอย่างบนคฟอุ้งหงส์นี่ นี่อะไรอย่างเงโอ้หารอาหารเนะอ่เอาคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนทุกคนเนาะขอบใจทุกท่านที่เข้าติดตามครับทุกคน อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮานำทุกคนเนาะเพื่อสนับสนุนการสร้างคลิปต,ต่อไปเนาะเอาพบก,กันใหม่ในคะลิปถัดไปทุกคนสบายดี